ว่ามันยุดลิลิลละนี่เป็นกฎนี่เป็นกฎ ตรงท้ายอายะเนี่ยเป็นกฎซึ่งมันไม่ได้เกิดเฉพาะในวันอาคิเราะห์นะ กฎเนี้ยต้องใช้ตั้งแต่อยู่ในดุนยาว่ามันยุดลิลิลละ ฟะมาละฮูมินฮาด ใครก็ตามที่ตามอารมณ์ฮาวานัฟซูแล้วหลงทาง อัลเลาะห์ตะอาลาทำให้เขาหลงทางหลงทางเพราะอะไรเพราะตัวเองเนี่ยตามอารมณ์และฮาวานัฟซูไม่ได้ตามอัลลอฮ์ คนที่หลงทางหลงทางเพราะอะไร ถ้าตามอัลลอฮ์ถามว่าหลงทางไหม ถ้าตามท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลงทางไหมไม่หลงอยู่แล้ว แล้วที่หลงทางเพราะอะไรเพราะไม่ยอมตามอัลลอฮ์ ไม่ยอมตามวิถีการวิถีทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตามฮาวานัฟซู พอตามอารมณ์และฮาวานัฟซูอัลลอฮ์ตะอาลาก็ปล่อยไปเลย ทำให้เขาหลงทางไปเลยและพอหลงทางไปเลยเนี่ยใครจะชี้ทางได้อีก ไม่มีอีกแล้วนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นเพราะฉะนั้นกฎนี้มันเกิดขึ้นในอาคิเราะห์ก็จริงแต่มันสะท้อน สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในดุนยามาก่อน ในดุนยามนุษย์คนนี้เคยทำตัวเองให้หลงทาง ให้อยู่ไกลจากฮิดายัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเขาก็จบชีวิตด้วยสภาพแบบนั้น ไม่ได้อยู่ในทางนำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นวันอาคิเราะห์จะไปหาที่พึ่ง ก็ไปหาไม่เจอละ ไม่มีใครที่สามารถจะให้ความช่วยเหลือเขาอีก อัลลอฮฺอักบัร เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเรียกร้องละ ต้องเรียกร้องตัวเองอย่าหนี จากทางนำของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในโลกดุนยา อย่าเป็นคนที่พยายามหนีจากทางนำของอัลลอฮฺ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ทางนำของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เนี่ยถามว่ามันยากขนาดไหนที่เราจะเข้าถึงอัลลอฮฺอักบัร มันง่ายมากๆถ้าใครที่ต้องการทางนำจริงๆอ่ะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ฮิดายะห์จะให้เขาเจอ ถ้าใจเขาบริสุทธิ์ที่อยากจะได้ทางนำนะเขาขอจากอัลลอฮฺตะอาลาตรงนี้เลยวันนี้เลยวินาทีนี้เลยสักวันหนึ่งสักวินาทีหนึ่งเขาจะได้เจอเลยกับทางนำของอัลลอฮฺตะอาลาอันนี้ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะเราพูดมนุษย์ทั้งหมดเลย สมมุติมีมนุษย์อยู่คนหนึ่งมีความรู้สึกว่าตัวเองหลงทางในโลกดุนยานี้ไม่รู้ว่าอะไรยังไงกันแน่ถ้าสมมุติเขาขออย่างจริงจัง ว่าถ้าโลกนี้มีพระเจ้าที่แท้จริงขอให้พระองค์ทรงให้ทางฮิดายะห์กับเขารับรองเขาจะได้รับมัน มันไม่ได้ยากมากแต่เราพยายามที่จะเอาตัวเองออกห่างจากฮิดายะห์เอง อันนี้ ถ้าพูดถึงการเอาตัวเองออกห่างจากฮิดายัดเนี่ยแม้กระทั่งมุสลิมเองก็น่ากลัว คนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมเขาพยายามหาฮิดายัด เขาอยู่ไกลจากทางนำเขาอยู่ไกลจากฮิดายัดเขาอยากจะได้ฮิดายัด แต่พวกเราที่เป็นมุสลิมอยู่ในฮิดายัดอยู่แล้วพยายามเอาตัวเองออกห่างจากฮิดายัดของ Allah อันไหนน่ากลัวกว่า วัลอียาซุบิลลาห์ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามหนีห่างจากทางนำของอัลลอฮฺตะอาลาในโลกดุนยาเพราะ ใครก็ตามที่หนีจากทางนำของอัลลอฮ์เขาจะพยายามหนีอีกครั้งหนึ่งในวันอาคิเราะห์แต่ไม่ได้หนีจากทางนำละ หนีจากการลงโทษ ใครที่หนีจากทางนำในโลกดุนยาพอถึงวันอาคิเราะห์ จะหนีอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ได้หนีจากทางนำหนีจากอะไร หนีจากการลงโทษแต่เจอทางออกไหมไม่มี วัลอียาซุบิลลาห์มินซาลิกนะอันนี้เป็นกฎ ที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดมาอย่างนี้เลยนะครับ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ วะมันยุฎลิลิลลาฮ์ฟะมาละฮู มินฮาด